สวัสดีค่ะ อยู่กับวไล รักษ์พรรณไม้เช่นเคยนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่กับบอนสีในตู้อบนี้กันอยู่นะคะ แต่ว่ามีบอนสีสองตัวที่เราอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้เห็นถึงความสวยงามและความแตกต่างกัน ในบอนสีตับรามเกียรติ์สองตัวนี้นะคะ นี่คือพระราม ส่วนอีกหนึ่งตัวนี้คือพระลักษณ์ ถ้ามองเผินๆก็จะมีความคล้ายกัน แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆ ความแตกต่างชัดเจนมากเลยค่ะ อย่างพระลักษณ์พระรามตัวนี้นะคะ พื้นใบแดง แล้วก็กระดูกกลางใบเส้นล่างแหก็จะสีแดงเข้มและจะมีจุดสีขาวกระจายทั่วหน้าใบ ตัดกับขอบใบหยักพลิ้วสีเขียวเข้มนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นบอนสีใบยาวขอบหยักพลิ้ว สวยงามมากๆค่ะ อ่อนช้อยงดงามมากเลย ส่วนก้านเป็นสีสายบัวนะคะ สีเปลือกมังคุดค่ะ เนี่ยก้านสายบัวเป็นเสี้ยนๆค่ะ เป็นเกล็ดๆเสี้ยนๆนะคะ อีกตัวคือพระลักษณ์ พระลักษณ์ก็พื้นใบแดงเหมือนกันค่ะ ขอบใบก็สีเขียว หยักพลิ้วเหมือนกัน แต่ถ้าว่าพระลักษณ์จะมีความแข็งกว่า คือไม่ค่อยจะอ่อนช้อยเหมือนพระรามเท่าไหร่นะคะ จะมีความใบสั้นกว่าค่ะ แต่ถ้าว่าดูเผินๆคล้ายกันมาก ขอบหยักแต่ไม่ค่อยพลิ้วสักเท่าไหร่นะคะ จะมีความที่หูใหญ่ กระดือแดงเข้ม กระดูกกลางใบ เส้นกระจายร่างแหก็สีแดงค่ะ ส่วนเม็ดกัดสีจะเป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งกระจายอยู่ไม่มากเท่าไหร่อยู่ในหน้าใบของบอนสีพระลักษณ์ ส่วนก้านต่างกันอย่างได้เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก้านของพระลักษณ์จะเป็นก้านสีดำเข้มเลยค่ะ จะมีเห็นเป็นสะพานยาวตั้งแต่โคนต้นจดโคนใบเลยนะคะ สะพานสีดำเข้มอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ การที่มาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ เพราะว่าเป็นบอนสีโบราณซึ่งหาค่อนข้างจะเริ่มหายากแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนก็เริ่มตามหาตามเก็บกันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นบอนโบราณที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวในตับรามเกียรติ์นี้นะคะ แล้วก็ความสวยงามไม่ได้แพ้บอนใหม่ๆใดๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ทำบอนสีสองตัวนี้มาเพื่อนๆได้ชมและรู้ซึ้งถึงความงดงามอ่อนช้อยของพระราม และก็ความงามเข้มแข็ง ดุจ พระลักษณ์ ซึ่งมี ความเป็น พระเอกเลยนะคะคือเสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพระรามนี้เองค่ะเพื่อนๆค่ะตามที่ ในวรรณคดี รามเกียรติ์นั้นนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ